สวัสดีค่ะวันนี้เรามา สาธิตการปลูกมะขามเปรี้ยวกันนะคะ ลองพื้นนิดนึงด้วยปุ๋ย สูตร เสมอนะคะ
บอกเลยนะครับ
การปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะคะเพียงแต่เราขยัน คือรู้ว่าพันธุ์อยู่ตรงนี้ที่ดินมี แต่ว่าไม่ค่อยมีใครอยากทำเท่าไหร่เพียงแต่เราขยัน เราก็จะได้แบบนี้นะคะ นี้พ่อแม่ทำไว้ให้ ก็เริ่มที่จะเปลี่ยน ปลูกเพิ่มนะคะ <laughs> พนักงานก็ร้อนนะคะ
ดินให้ร่วนเทลงไป
มะขามเปรี้ยวนี่ก็ไม่ต้องการดินที่ ร่วนเท่าไหร่ยิ่งดินหินเนี่ย ก็จะออกผลดีคือเขาต้องการความเปรี้ยวเขาไม่ต้องการความหวาน แล้วก็ปลูกแล้วก็ไม่ต้องไปดูแลมากเท่ามะขามหวานนะคะมะขามเปรี้ยวยักษ์เนี่ยนะคะ ก็เอาไว้แช่อิ่มเอาไว้ ทำเป็น มะขามตอนที่ฝักสุกค่ะมะขามเปียกได้ ได้น้ำหนัก ได้รสชาติด้วยค่ะ สวยงามนะคะ
ไม่ออก เหยียบพอประมาณ
พอประมาณไม่แน่นนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำลงไม่ได้ถ้าแน่นเกินไป พอให้ดินอยู่เนี่ยค่ะ
เสร็จครับ
รดน้ำนะคะ แต่ช่วงนี้เราจะปลูกหน้าฝนนะคะ เราต้อง อาศัยธรรมชาติเป็นหลัก เพราะบางครั้งถ้ารดน้ำเยอะเกินไปอ่ะต้นไม้เยอะเนี่ยรดไม่ไหว ปลูกส่วนมากก็จะเป็นเดือน กรกฎาเนี่ยจะได้ฝนดี แต่ว่ามิถุนาก็พอจะเริ่มได้ถ้ามีแรงรดน้ำกรกฎาสิงหากันยาในน้ำเยอะ โอเคนะคะ ได้มาสวนขอลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ